มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับ แกงผักแก่นขม ยั่วๆจ้า อื้อหือ ใส่ปลาดุก
กู
อืมพอ นี่กินกับหลานน้อยน้อยน้อยเอาคำใหญ่เลย เบิ่งตอนผักแก่นขม
กู
อื้อหือ
อืม
อร่อย อร่อยไหมครับ
ใจ
อร่อย
เดิมบอก
อืม
เขาบอก
อืมอร่อย
อืมอร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย น้องสากินกับอะไร กับปลา
กับป้า
อืม อืม ขมอำลำ
ดำดำ
<laughs> ขมอำลำ
อืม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 
อืม
เจ้าอันเก็บผักแก่นขมหลายแห้งกว่าผักอีสมนะคันเก็บผักอีสมของฉัน ผักขมๆหน่อยๆขึ้นมา แต่ว่ามันขม
อืม หลากินกับปลาทอด
ไปเจอ
อร่อยไหม
ไอ้เจอเยอะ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  เยอะ ยังไง
นะมันก็ว่า
ว้าว
ห้า
ผักแก่นขมผักส้มข่า
อากม
คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ครับ
ห้า
อืม บ๊ายบาย
ห้า